สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยา และดิฉันปัจจรีสวนสินพงศ์ค่ะ
ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรฟาร์มวิจัยปศุสัตว์ไลออนมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินประเทศไอร์แลนด์ที่ส่งออกชีสและผลิตภัณฑ์จากนมโคไปจำหน่ายทั่วโลกถึงร้อยละแปดสิบครับ
วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงดับลิน ที่ช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปฟาร์มวิจัยปศุสัตว์ไลออนส์ มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลิน หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ทำการวิจัยระดับชั้นนำของยุโรป เดิมใช้ชื่อว่า Catholic University of Ireland ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลิน เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในไอร์แลนด์ มีความร่วมมือด้านการวิจัยระดับนานาชาติกับประเทศต่างๆกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ ปัจจุบันร่วมมือด้านชีววิทยาเซลล์กับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และอยู่ระหว่างหารือการขยายความร่วมมือด้านวิชาการและวิจัยกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาลัยเกษตรกรรม วิทยาศาสตร์การอาหาร และสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัย เป็นหนึ่งในคณะที่มีชื่อเสียง เนื่องจากไอร์แลนด์เป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าอาหารทางการเกษตร เนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากนมที่สำคัญรายหนึ่งของโลก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งออกอาหารและผลิตภัณฑ์นมเนย คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านยูโร ไปยัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมีมูลค่า สองหมื่นสี่พัน ล้านยูโร วิทยาลัยเกษตรกรรม วิทยาศาสตร์การอาหารและสัตวแพทยศาสตร์ เน้นการเรียนการสอนและการวิจัยเกี่ยวกับห่วงโซ่อาหาร เริ่มตั้งแต่การทำฟาร์มปศุสัตว์ ไปจนถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไปยังผู้บริโภค และเน้นส่งเสริมนักศึกษาให้เป็นผู้นำทางอุตสาหกรรม ด้วยการนำผลการวิจัยมาพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อใช้พัฒนาการเกษตรและอุตสาหกรรม เป็นกุญแจสำคัญของการเติบโตอย่างมั่นคงในอุตสาหกรรมดังกล่าว และเป็นต้นแบบในการขยายขีดความสามารถในด้านการผลิตสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ให้ไอร์แลนด์ ภาพรวมด้านการเกษตรของประเทศไอร์แลนด์ พบว่ามีพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ทำให้มีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตรและปศุสัตว์ ประชากรร้อยละแปดเป็นเกษตรกร ส่งออกชีสและผลิตภัณฑ์จากนมโคไปจำหน่ายทั่วโลกถึงร้อยละแปดสิบ รวมถึงส่งออกเนื้อวัวเป็นอันดับสี่ของโลก ทารกร้อยละยี่สิบจากทั่วโลกดื่มนมที่ผลิตจากไอร์แลนด์ ด้านผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ไอร์แลนด์เลี้ยงวัวกว่า หนึ่งล้านตัว มีฟาร์มปศุสัตว์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แห่ง ส่งออกเนื้อวัวไปขายใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ ส่งออกนม ห้าพันแปดร้อย ล้านลิตร นอกจากนี้ยังส่งออกเนยอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ตัน และชีสอีกกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัน วิทยาลัยนี้มีงานวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพ สำรวจสภาพการเกษตรที่มีผลต่อสภาพแวดล้อม พยายามให้การเกษตรเป็นไปอย่างดีกับสภาพแวดล้อม นอกจากนี้วิทยาลัยยังวิจัยเรื่องอาหารสัตว์ เน้นการให้ปศุสัตว์กินหญ้าที่มีคุณภาพดี พยายามวิจัยเรื่องหญ้าชนิดต่างๆ ที่มีคุณสมบัติต่างๆกันเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ มากกว่าที่จะให้อาหารผสม ที่สำคัญยังทำการวิจัยเรื่องอาหารกับการเจริญเติบโตของทารก เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพันวันแรกของทารก พยายามขจัดปัญหาการหยุดเจริญเติบโต และเรื่องความอ้วนเกินไปของทารกและเด็ก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธิติวุฒิบุญยวงศ์วิวัฒน์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินเฝ้าทูลละอองพระบาท และในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนฟาร์มวิจัยไลออนส์ของมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยจึงขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายทุนการศึกษา ระดับปริญญาโทจำนวนสองทุน แก่นักศึกษาไทยผู้มีผลการเรียนดีเด่น ที่จะสมัครเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในสองสาขา คือเกษตรกรรมและวิทยาศาสตร์การอาหาร นอกจากนี้มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชื่อ The First Thousand Day หรือ หนึ่งพัน วันที่แม่ลูกจะได้ใกล้ชิดกัน นับตั้งแต่ทารกคลอดออกมา เป็นหินทรายสองก้อน ก้อนใหญ่เป็นเสมือนแม่ ส่วนก้อนเล็กเป็นเสมือนลูกที่มีแม่ปกป้องดูแล การเสด็จพระราชดำเนินเยือนฟาร์มวิจัยปศุสัตว์ไลออนส์ทำให้ทราบว่าประเทศไอร์แลนด์เน้นการศึกษาหาความรู้เรื่องการเกษตร เนื่องจากภูมิประเทศมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ จึงทำให้มีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตรและปศุสัตว์ นอกจากนี้ยังศึกษาวิจัยเรื่องการเกษตรกับการจัดการการเกษตรกับสภาพแวดล้อม เพื่อให้การทำเกษตรกรรมของประเทศได้ผลดี แม้แต่เรื่องอาหารสัตว์ก็เน้นให้สัตว์กินอาหารธรรมชาติมากกว่าอาหารผสม จึงทำการศึกษาค้นคว้าเรื่องหญ้า เพื่อให้ได้หญ้าคุณภาพดีมาเลี้ยงสัตว์ให้เจริญเติบโตได้ดีด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงดับลิน ประเทศไอร์แลนด์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กกำพร้าจากเหตุการณ์อุทกภัยและมอบทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้หญิงวิลาวัณย์วีรานุวัฒน์กรรมการบริหารและประธานฝ่ายการสังคมสงเคราะห์พร้อมคณะเยี่ยมครอบครัวเด็กกำพร้าจากเหตุการณ์อุทกภัยและได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกอบด้วยครอบครัวที่บิดาเสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอบางไทรได้แก่เด็กชายกิตินันท์บุญนะนางสาววารุณีจิตสวัสดิ์เด็กหญิงปวีนาจิตสวัสดิ์เด็กชายทิติพลเสือป่านางสาวนันทวันโอนอ่อนเด็กชายนฤนาถโอนอ่อนและผู้ประสบภัยในอำเภอเสนาประกอบด้วยนางสาวกนิกาสัญญวีนางสาวณัฐสุดาเมฆขยายเด็กชายภาสวิทย์กองเพิ่มพูนนางสาวณัฐสุดาเมฆขยายทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยและเพื่อติดตามชีวิตความเป็นอยู่และการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียนทุนพระราชทาน
องคมนตรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้และหลักสูตรวิทยากรในงานครบรอบ สามสิบสาม ปีสำนักงานกปร.ครับ นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรต่างๆในงาน สามสิบสาม ปีสำนักงานกปร.ประกอบด้วยหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริสำหรับเทศบาลรุ่นที่หนึ่งหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่สามหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สามและสำหรับเทศบาลรุ่นที่หนึ่งรวมทั้งหลักสูตรวิทยากรและการนำเสนอเพื่อเผยแพร่และขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สามและสำหรับเทศบาลรุ่นที่หนึ่งซึ่งทั้งสี่หลักสูตรนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เสริมสร้างและตระหนักรู้ในความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยรวมถึงเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างสูงสุด
ไม่ต้องลงรายละเอียด
ในขณะที่นายสุวัฒน์
นอกจากนี้ในปีที่ผ่านมาเรามีคณะ
เทพอารักษ์
คณะกรรมการพัฒนาโรงการท่องเที่ยวแฝงนะฮะซึ่งตรงนี้ค่อนข้าง
เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่ากปร.
ว่า
แถลงข่าว สามสิบสาม ปีสำนักงานกปร.เพื่อสรุปผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริของสำนักงานกปร.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งกปร.นั้นเป็นหน่วยงานหลักในการสนองพระราชดำริปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง
โดยใช้วิทยากรที่
สี่ พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการ กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ ประกอบด้วยโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการพัฒนาด้านส่งเสริมอาชีพ และโครงการพัฒนาด้านการเกษตร ทั้งนี้สำนักงานกปร.ได้ผลักดันให้เกิดการสร้างเครือข่ายในทุกมิติ เพื่อทำหน้าที่เผยแพร่แนวพระราชดำริไปสู่ประชาชน ให้บังเกิดการต่อยอดและขยายผลการพัฒนาไปสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป และเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสาม ปีสำนักงานกปร.มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และสื่อมวลชน ที่ร่วมเผยแพร่และทำงานสนองพระราชดำรินั้นมาร่วมกันแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระราชทานถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชประธานที่ปรึกษากองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ถุงมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่ศาลาวัดกระทุ่มน้ำเดือดหมู่ที่เก้าตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรทั้งนี้ได้พระราชทานถุงยังชีพถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ในพื้นที่ตำบลรังนกจำนวน ห้าสิบ ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ได้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมาตรวจรักษาผู้ประสบภัยที่มีอาการเจ็บป่วยด้วยสำหรับจังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลบ่ามาตามแม่น้ำยมประกอบกับมีฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่สองตำบลสิบเจ็ดหมู่บ้านของตำบลรังนกและตำบลเนินปออำเภอสามงามซึ่งผู้ประสบภัยต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาที่ทรงห่วงใยและพระราชทานความช่วยเหลือ
และทั้งหมดเป็นข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ คุณปาจารีสุวรรณสินพงศ์ผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาพร้อมทั้งทีมข่าวขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ